เปิดดวงการเงิน เปิดโชค เปิดทรัพย์ เสริมเสน่ห์บารมี ด้วยธรรมะจากญาณผู้รู้ โดยอาจารย์ภพ ญาณศิวนารายณ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เศรษฐกิจที่ผันผวน และความกดดันในเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง ปัญหาทางการเงินที่กลายเป็นหนึ่งในวิบากกรรมที่สาหัสที่สุดของคนในยุคปัจจุบันนี้ หลายคนถามอาจารย์ว่า ทำไมฉันหรือผมทำงานหนักแต่เงินไม่เหลือเลย ทำไมขายของไม่ออก โชคไม่มา ทำไมเจอแต่คนเอาเปรียบในเรื่องเงิน คำตอบนั้นก็คือกรรม ไม่ใช่เพียงภายนอก แต่เป็นพลังงานที่ฝังลึกในจิตของแต่ละดวงจิต หรือแต่ละบุคคลนั่นเอง กรรมคือสิ่งที่เราทำไว้แล้ว และพลังงานเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่ตรงกับเจตนาเดิม วิบากกรรมด้านการเงินเกิดจากอะไร วิบากกรรมทางการเงินนั้นมักเกิดจาก 3 สาเหตุใหญ่ๆ กรรมที่มาจากการเบียดเบียนทรัพย์ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการโกง การยักยอก ล่อลวง เคยยืมมาแล้วไม่คืน เคยทำให้ผู้อื่นขาดทุน หรือเสียชื่อเสียง เรื่องเงินเงินทองทอง ข้อที่ 2 ก็คือ กรรมที่มาจากการที่ไม่รู้คุณค่าของเงิน ใช้เงินด้วยความหลง ไม่รู้บุญคุณของผู้ให้ ฟุ่มเฟือย ทำลายทรัพย์ ทิ้งขว้าง ประมาทในหน้าที่ หรือรายได้ของตน กรรมที่ 3 กรรมที่มาจากการไม่รักษาศีลในอาชีพ ค้าขายด้วยความลวง หารายได้ด้วยวิธีที่เบียดเบียน เช่น ดอกเบี้ยโหด การพนัน ของต้องห้ามต่างๆ นานา ทุกการกระทำที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์ กลายเป็นเงื่อนไขของโชคในอนาคต วิธีแก้กรรม เปิดดวง เปิดทรัพย์ ตามแบบอาจารย์ภพ ญาณศิวนารายณ์ อาจารย์นั้นไม่สอนให้คุณรอวาสนา แต่อาจารย์นั้นจะสอนให้คุณเปลี่ยนพลังให้จิตได้ดึงดูดทรัพย์ด้วยบุญกรรมใหม่ เป็นการปฏิบัติดี สร้างกุศลผลบุญนั่นเอง 1. เราควรที่จะขอขมาการเงิน คือขอขมากรรมนั่นเอง ตั้งจิตในสมาธิ แล้วกล่าวตั้งใจในจิตว่า หากข้าพเจ้าเคยทำกรรมใดๆ ในอดีต ที่เบียดเบียนทรัพย์ผู้อื่น เคยโกง เคยยืมไม่คืน เคยทำให้ใครเดือดร้อน ข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อดวงจิตทั้งปวง ขอเปิดทางให้ทรัพย์ไหลคืน ขอให้จิตของข้าพเจ้าสะอาดบริสุทธิ์ในการหาทรัพย์ในภพนี้เถิด ข้อที่ 2 ให้สร้างบุญเฉพาะทางทรัพย์ โดยการถวายสังฆทานด้วยปัจจัยที่ดีที่สุด ให้ของกินหรือของใช้แก่พ่อแม่ หรือว่าครูบาอาจารย์ จะเป็นพระภิกษุก็ดี หรือคนยากไร้ก็ดี ด้วยใจบริสุทธิ์ ช่วยเหลือปลดหนี้ให้ผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ข้อที่ 3 ก็คือ การสวดมนต์เปิดดวงทรัพย์ สวดบทพระคาถาเงินล้าน ให้ระลึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า หรือว่าสิ่งดีๆ ที่เราเคารพนับถือ การสวดมนต์ เช่น อิติปิโส พระคาถาเงินล้าน บทอื่นๆ ที่ทำให้ใจเบิกบาน หรือสวดถึงเหล่าเทพเทวา อย่างเช่นพระแม่ลักษมี พระศิวะ พระนารายณ์ พระพิฆเนศ พระพรหม ด้วยจิตอธิษฐาน 4. เปลี่ยนพลังงานชีวิตด้วยการถวายตนในทางที่บริสุทธิ์ อุทิศชีวิตในการให้ ไม่ใช่การเรียกรับ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์จริง ไม่คิดเอาเปรียบใครในการแลกเปลี่ยนเงินทอง เสริมเสน่ห์บารมีในตนเอง ดึงดูดโชค โชคลาภนั้นมักจะไม่มา เพราะจิตไม่เปิดรับ ความจนส่วนหนึ่งคือจิตที่ปิดกั้นตัวเอง ความร่ำรวยนั้นคือจิตที่ยอมรับพลังงานจักรวาลเข้ามาหล่อเลี้ยง จงให้เกียรติชีวิตด้วยการแต่งตัวที่ดี พูดให้เกียรติเงินทอง คิดให้เกียรติความรู้สึกของผู้อื่น คนที่มีเสน่ห์บารมีด้านทรัพย์ ไม่ใช่คนหน้าตาดี แต่คือคนที่มีบุญกรรมเก่าและใหม่พร้อมๆกัน วิบากกรรมด้านทรัพย์นั้นเปรียบดังน้ำที่ขุ่นในบ่อเก่า หากเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ก็เหมือนคนตักน้ำขุ่นเทซ้ำ แต่หากเราเปลี่ยนวิถีปรับใจ ทำความดีอย่างรู้เท่าทัน น้ำแห่งโชคลาภ น้ำแห่งทรัพย์ จะใสสะอาด และล้นออกมาได้เอง ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ใครที่ได้ฟังอาจารย์ก็ให้ตั้งอธิษฐานด้วยว่าเราจะทำอย่างจริงจัง ขอทุกท่านโชคดี ร่ำรวย มีทรัพย์มีเงิน ไขเคล็ดลับทางการเงิน นับตั้งแต่บัดนี้ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ บทนี้คือการให้พรของอาจารย์ภพนะครับ สาธุครับ